ของพิเศษวันนี้นะครับขาดไม่ได้ปั๊บ เบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพครับ คือถ้าเป็นคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆนะครับในออฟฟิศนะครับในรถยนต์อย่างนี้นะครับหรือว่าในบนวีลแชร์อะไรอย่างนี้ก็ตามนะคือมันตัวนี้มันเหมาะมากเลยอย่างผมเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมตลอดเลย 6-7 ชั่วโมงเนี่ยต้องมีแล้ววันหนึ่งอ่ะซึ่งแบบ1 ใน 4 ของวันเนี่ยนะอยู่กับหน้าจอคอมแล้วต้องนั่งอยู่ท่าเดียวอย่างเงี้ยตลอดเลยแรกๆมันก็ยังพอทนได้แต่ว่าพอหลังๆมานานๆเขาโอ้โหเริ่มปวดก้นกบแล้วก็ร้าวไปยังหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องหาตัวช่วยนิดนึงแล้วตัวนี้นะครับคือนั่งนานแค่ไหนก็ได้สบายเหมือนนั่งบนลมเลยคือมันมีลูกลมประมาณ40ลูกคอยกระจายน้ำหนักจากการที่เรานั่งลงไปเนี่ยครับน้ำหนักมันจะไม่ลงไปที่กระดูกสันหลังแต่มันจะช่วยลดแรงดันระหว่างกระดูกสันหลังกับกระดูกช่วงก้นกบอ่ะมันก็เลยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการนั่งนานๆได้ครับไม่ใช่แค่นั่งท่าปกตินะเราจะไขว่ห้างตะแคงซ้ายขวาคือถนัดท่าไหนมันก็จะ support ทุกท่าเลยออกมาตามหลักสรีรศาสตร์ด้วยคือกระจายน้ำหนักแล้วก็รับแรงกดทับนานๆได้ดีครับรองรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยบางทีใช้นานๆไปแบบมีฟีบบ้างมีอะไรบ้างนะนี่มันมีระบบแบบ auto นะครับปรับความแน่นและก็ความนุ่มของลูกบอลนี้ได้อัตโนมัติเลยเขาใช้ตัวเทคโนโลยี Automatic Inflation Type ครับจะปั๊มลมเข้าไปบนเบาะแบบ auto เลยแล้วคือผลิตจาก PVC นะครับตัวนี้ก็สามารถแบบทำความสะอาดเงี้ยใช้พวกสบู่อะไรเงี้ยมาแบบว่าขัดๆถูๆอะไรเงี้ยคือไม่ได้เสียรูปทรงนะครับอายุการใช้งานเนี่ยมันก็เลยจะค่อนข้างแบบยาวนานครับเวลาไปเที่ยวขับรถไกลๆเนี่ยก็เอาไปใช้ได้สบายมากเขามีแถมกระเป๋าหูหิ้วด้วยนะครับสำหรับแบบจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเรียบร้อยนะฮะใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็ลองติดต่อได้ที่เพจ Sabaideecare นะครับหรือ Line @sabaidee care นะครับคลิปหน้าจะมีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ